สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับเปิดแค่3วันเสาร์อาทิตย์จันทร์มีบริการส่งด่วน EMS นะครับแบบลงทะเบียนมีการรับประกันสินค้านะครับมั่นใจได้ว่าสินค้าถึงมือปลอดภัยแน่นอนนะครับ หากพี่ๆคนไหนไม่สบายใจสามารถรับสินค้าได้ครับที่ JJ Mall เซ็นทรัลลาดพร้าวหรือละแวกใกล้เคียงนะครับสินค้ามูลค่าสูงเกิน 50,000 บาทสามารถเพิ่มที่รับได้นะครับที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับหรือละแวกใกล้เคียงนะครับก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ แหวนไพลินสยามทองคำ 75-90% ประดับด้วยเพชรเกสร 12 เม็ด 0.45 กะรัต เพชรเกสรโดยรอบอีก 40 เม็ด 0.45 กะรัต เพชรรวม 0.90 กะรัตน้ำหนักรวม 6.70 กรัม ไซส์แหวน 52.5 ราคา 44,300 บาทครับ แหวนวงนี้เป็นแหวนไพลินสยามแท้ๆนะครับสวยงามมากนะครับดีไซน์โดดเด่นมากนะครับ นี่นะครับดีไซน์เหมือนเอาตัวแหวน2ก้านมาประกบกันนะครับสวยงามมากนะครับ ไพลินสวยนะครับเจียไนสวยนะครับเจียไนทรงกลมนะครับ เล่นไฟดีนะครับ ให้พี่ๆดูชัดๆนะครับไพลินสว่างมากนะครับ ตำหนิเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเลยนะครับที่สังเกตดูจะไม่พบเจอเลยนะครับ ไม่มีเนื้อไม่มีหมาพลอยนะครับสีใสเคลียร์มากนะครับ ให้ดูโดยรอบตัวแหวนนะครับเพชรขาวสะอาดดีนะครับ ดูจะชัดทุกมุมเลยนะครับแหวนวงนี้สวยจริงๆพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับไพลินค่อนข้างใหญ่นะครับ เม็ดนี้นี่ไม่ต่ำกว่า2กะรัตแน่นอนครับน่าจะ2กะรัตปลายๆนะครับ ที่ไม่สามารถบอกกะรัตไพลินได้อย่างชัดเจนเพราะว่าไม่สามารถแกะไพลินออกมาได้นะครับเนื่องจากเป็นแหวนเก่าค่อนข้างโบราณนิดนึงนะครับถ้าแกะออกมาวัดไซส์กะรัตเนี่ยจะทำให้งานช้ำนะครับไพลินช้ำเตยไม่สวยนะครับมีปัญหาตามมาอีกเยอะนะครับ ก็ขอตีว่า2กะรัตปลายๆนะครับตรงนี้เป็นรอยปากกาสีแดงนะครับผมมาร์กไว้นะครับผมเพิ่งจะนับเพชรเสร็จนะครับแหวนวงนี้ไพลินยังไม่โดนน้ำยาล้างพลอยนะครับเพชรยังไม่โดนน้ำยาล้างเพชรนะครับ ถ้าเขาล้างเพชรแล้วเนี่ยล้างพลอยแล้วเนี่ยรอยปากกาหายแน่นอนครับสบายใจได้นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับในการนับเพชรนะครับ แหวนวงนี้ยังไม่ล้างยังสวยขนาดนี้นะครับไพลินสวยเพชรสวยถ้าเขาโดนน้ำยาล้างแล้วเนี่ยรับรองนะครับสวยงามมากกว่านี้แน่นอนครับ เพชร 12 เม็ดด้านบนเกือบ4ตังนะครับต่อเม็ดนะครับเพชรไหลแหวน1ตังนิดๆต่อเม็ดนะครับ ทองคำวงนี้นะครับ 75-90% นะครับ ตีว่าประมาณ 80 กลางๆนะครับ ไม่ต่ำกว่า 75 ไม่เกิน 90 นะครับ ตัวแหวนเป็น 2 วงประกบกันนะครับ แหวนวงนี้สามารถเพิ่มลดไซส์ได้ตามปกตินะครับ แต่ค่าเพิ่มไซส์เนี่ย จะราคาเพิ่มมากกว่าปกติเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากเป็นเนื้อแหวน 2 วงมาประกบกันนะครับ ไซส์แหวนที่คุยกับช่างจิวเวลรี่มาเนี่ยเพิ่มไซส์ประมาณ 700 บาทนะครับ ไม่ได้แพงนะครับ ก็เหมือนกับการเอาทองมาเพิ่มให้ตัวแหวนนะครับ เพิ่มมูลค่าให้ตัวแหวนนะครับ ด้านในสวยงามดีนะครับ ไม่มีฝุ่นอัดข้างในนะครับ เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดแหวนให้ใหม่อีกรอบนึงนะครับ จะใส่น้ำยาล้างเพชรล้างพลอยให้ใหม่นะครับ วงนี้สบายใจหายห่วง กลับมาสวยกลับมาใหม่แน่นอนครับสำหรับพี่ๆคนไหนต้องการออกใบเซอร์เพชรด้วยยินดีทำให้นะครับ ใบเซอร์เล็ก 600 ใบเซอร์ใหญ่ 1,000 บาทนะครับ ไม่ได้ GIA นะครับ GIA สินค้ามือ2เซอร์แพงมากนะครับ เป็นหมื่นนะครับ รอหลายอาทิตย์ด้วยนะครับ เป็นแลบสากลที่เชื่อถือได้นะครับ ส่วนแหวนวงนี้มาพร้อมใบเซอร์พลอยนะครับ นี่นะครับไพลินธรรมชาตินะครับ แหล่งที่มาสยามนะครับ น้ำหนักตรงนะครับ 6.70 กรัมนะครับ นี่เป็นขนาดหน้ากว้างทับทิมนะครับ เป็นเผาเก่านะครับ วงนี้นะครับ ข้อมูลตรงทุกอย่างนะครับ มาพร้อมกับใบรับประกันจากทางร้านอีกเหมือนเดิมนะครับ พร้อมเงื่อนไขการซื้อขายแลกเปลี่ยนคืนนะครับ พี่ๆใส่เบื่อแล้วอยากขายคืนยินดีนะครับ ต้องการเปลี่ยนชิ้นใหม่ได้หมดนะครับ ขอแค่เพชรอยู่ครบ พลอยอยู่ครบ สินค้าไม่บุบสลายมากเกินไปนะครับ พี่ๆคนไหนที่อยู่กทมนะรับสินค้าได้ครับที่ JJ Mall เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ พี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้นะครับ ส่ง EMS แบบลงทะเบียนนะครับ มีการรับประกันสินค้า สินค้าถึงมือปลอดภัยแน่นอนนะครับ ซึ่งผมเป็นผู้ออกค่ารับประกันสินค้าเองนะครับ พี่ๆมารับที่ร้านได้นะครับ ร้านอยู่แม่กลองเปิดแค่3วันที่แจ้งไปต้นคลิปนะครับ แหวนวงนี้เพิ่มลดไซส์ได้ ออกใบเซอร์เพชรได้มีค่าใช้จ่ายนะครับ สำหรับล้างแหวนล้างพลอย ล้างให้ฟรีนะครับสำหรับวงนี้นะครับ วงนี้สามารถต่อรองราคาได้บ้างนิดหน่อยนะครับ พี่ๆสามารถ ทักเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์ตามไลน์ด้านล่างเลยนะครับ ลองใส่ดูนะครับ สวยงามมากนะครับไพลินก็สวยจริงๆ เม็ดใหญ่นะครับ วงนี้นะครับ พี่ๆคนไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อรองราคาได้บ้างนิดหน่อยนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆมากนะครับที่รับชม ขอบพระคุณครับ